สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันพฤหัสที่ สิบสาม มิถุนายนนะคะ สำหรับเมื่อคืนราคาทองคำสามารถปรับเพิ่มขึ้นมาได้ แปดจุดแปดศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ปิดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดเก้า เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ ราคาทองคำที่ปรับเพิ่มขึ้นได้นะคะ เมื่อเมื่อคืนนี้นะคะ ก็เป็นผลจากการที่ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าลงนะคะ เมื่อเทียบกับเงินยูโรแล้วก็เงินเยน นอกจากนี้ตลาดหุ้นสหรัฐที่ปรับตัวลดลงนะคะ จากความกังวลว่าธนาคารกลางหลายประเทศอาจเริ่มปรับลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในเร็วๆนี้นะคะ ก็มีส่วนช่วยหนุนตลาดทองคำด้วยนะคะ การปริมาณการซื้อขายในตลาดเนี่ยค่อนข้างเบาบางนะคะ เนื่องจากว่าตลาดจีนปิดทำการในวันหยุดนะคะ ค่าเงินยูโรก็แข็งค่าขึ้นมามากนะคะ เมื่อมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจออกมาดีนะคะ ก็คือตัวเลข ผลผลิตภาคอุตสาหกรรมนะคะ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายน ซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นติดต่อกันเป็นเดือนที่สามนะคะ ส่วน อัตราผลตอบแทนพันธบัตรของเยอรมันก็ปรับตัวสูงขึ้นนะคะ ก็คือมีการขายพันธบัตรของเยอรมันออกมานะคะ ก็เลยทำให้อัตราผลตอบแทนสูงขึ้น แล้วก็เช่นเดียวกับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรของสหรัฐนะคะ ที่เพิ่มสูงขึ้นเช่นเดียวกัน ตลาดหุ้นในเอเชียหลายประเทศถูกขายทำกำไรแรงนะคะ แล้วก็ค่าเงินในเอเชียหลายประเทศนะคะ ก็อ่อนอ่อนค่าลงมาแรงนะคะ อย่างเช่นไทย อินโดนีเซีย แล้วก็ฟิลิปปินส์นะคะ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ก็มีส่วนช่วยหนุนราคาทองคำได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ส่วนข่าวอื่นๆนะคะ ก็มีธนาคารโลกปรับลดการคาดการณ์การขยายตัวของโลกลงสู่ระดับ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากที่เคยคาดการณ์ไว้ที่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าจีนแล้วก็บราซิลแล้วก็ยุโรปเนี่ยแย่กว่าคาดนะคะ แล้วก็การประกาศตัวเลขผลผลิตภาคอุตสาหกรรมของยูโรโซนที่เพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีเรื่องของเอ่อกรีซถูก เอาออกนะคะ จากการคำนวณดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ นะคะ ส่วนตัวเลขเมื่อคืนนี้นะคะ มียอดสต็อกสินค้าภาคค้าส่งเดือนเมษาที่เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อคืนนะคะ มีสต็อกน้ำมันนะคะ ที่บวก ขึ้นมานะคะ สองล้านบาร์เรล จากอันนี้ก็มากกว่าคาดนะคะ ที่ว่าจะปรับลดลงไป มากกว่าคาดว่าจะเพิ่มหนึ่งประมาณหนึ่งล้านบาร์เรลนะคะ แล้วก็ ภาพกราฟทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็มองว่าถ้าในช่วงนี้สามารถสร้างฐานได้เหนือบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ นะคะ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นทดสอบแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ นะคะ และถ้าหากว่าผ่าน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ขึ้นไปได้ก็มีโอกาสที่จะไปต่อที่ หนึ่งพัน สี่ร้อยสี่สิบ สำหรับแนวรับในวันนี้นะคะ ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ถัดมาที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ นะคะ แนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ในช่วง สอง สัปดาห์ก่อนนะคะ ราคาทองคำก็ผันผวนในวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์นะคะ วันนี้ก็จับตาดูการประกาศตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ในช่วงทุ่มครึ่งนะคะ แล้วก็มีตัวเลขอื่นๆประกาศด้วยนะคะ ส่วนดัชนีดาวโจนส์ก็ยังปิดลดลงต่อเนื่องอีก หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดเจ็ดเก้า จุดนะคะ ปิดต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน อีกแล้วนะคะ ราคาน้ำมันดิบใน สเมก นะคะ เพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดห้า เหรียญนะคะ ไอซ์เบรนท์เพิ่มขึ้นใกล้เคียงกันนะคะ ปิดไปที่ หนึ่งร้อยสามจุดสี่เก้า ค่าเงินบาทอ่อนค่าลงนะคะ ปิดไปที่ สามสิบจุดเก้าหนึ่ง นะคะ แล้วก็ช่วงเช้าวันนี้ก็ทะลุ สามสิบเอ็ด ขึ้นมาแล้วนะคะ ส่วนเงินยูโรก็แข็งค่าขึ้นนะคะ แล้วก็ เงิน ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าลงนะคะ เอส พี ดี อาร์ ถือทองเท่าเดิม เดี๋ยวเรามาดูกราฟทางเทคนิคของ Silver กันนะคะ ตอนนี้ โลหะเงินก็แกว่งตัวในกรอบสามเหลี่ยมนะคะ ยังไม่บอก อาร์ เอส ไอ ก็ยังไม่บอกทิศทางที่ชัดเจนนะคะ แต่คาดว่าจะแกว่งตัวในกรอบ แต่ถ้าหากว่าเบรกกรอบด้านใดด้านหนึ่ง อาจจะมีการปรับขึ้นหรือว่าปรับลงได้ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง เหรียญนะคะ แนวต้านวันนี้มองที่บริเวณ ยี่สิบสอง นะคะ แล้วก็ถัดมา ยี่สิบสองจุดสอง แล้วก็ ยี่สิบสองจุดหก แนวรับ ยี่สิบเอ็ดจุดหกห้า แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า ส่วนเงินบาทนะคะ ก็มายืนเหนือระดับ สามสิบเอ็ด บาทต่อดอลลาร์ได้แล้วนะคะ จากความกังวลต่อเงินทุนเคลื่อนย้ายนะคะ แล้วก็มีการขายออกของตลาดหุ้น มีการขายออกของนักลงทุนต่างชาติในตลาดหุ้นไทยต่อเนื่องกันนะคะ เมื่อวานก็ขายออกไปอีก ห้าพันสี่ร้อย กว่าล้านนะคะ ส่วน แนวต้านวันนี้นะคะ ก็มองที่บริเวณ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า แล้วก็ถัดมา สามสิบเอ็ดจุดสามห้า แนวรับที่ สามสิบจุดเก้า แล้วก็ สามสิบจุดเจ็ดห้า ส่วน ไอซ์เบรนนะคะ ราคาน้ำมันก็แกว่งตัวผันผวนค่อนข้างมากนะคะ แต่ว่าราคาก็ยังทรงตัวเหนือระดับ หนึ่งร้อย เหรียญได้ วันนี้มีแนวรับที่บริเวณ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดแปด นะคะ แล้วก็ถัดมา หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยจุดหก นะคะ แนวต้านที่บริเวณ หนึ่งร้อยสี่จุดหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่จุดแปด ส่วน เซ็ต ห้าสิบ นะคะ ตอนนี้หลุดแนวโน้มขาขึ้นไปแล้วนะคะ ก็ เป็นผลจากนักลงทุนต่างชาติเนี่ยยังขายอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะพบการอ่อนตัวได้อีก วันนี้มองแนวรับที่บริเวณ เก้าร้อยสามสิบ แล้วก็ถัดมา เก้าร้อยยี่สิบ นะคะ ส่วนแนวต้านที่บริเวณ เก้าร้อยหกสิบ แล้วก็ เก้าร้อยเจ็ดสิบ ก็มีข่าวเมื่อวานนะคะ ที่ Moody ออกมาปรับลดอันดับ แนวโน้มก็คือคงที่ บี สอง เหมือนเดิมนะคะ แต่ แนวโน้มเนี่ยปรับจากเสถียรภาพมาสู่เชิงลบนะคะ เมื่อวาน True ก็ร่วงลงมาค่อนข้างแรงนะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้ม ตราสารอนุพันธ์จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ